มา เราจะมาสอนวันนี้ผมจะสอนวาดผู้หญิงละกันหายไปนานแล้ว เริ่มจาก หน้าผู้หญิงเราจะต้องมีความ น่ารักอยู่ในตัว ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าถ้าคุณวาดหน้าผู้ชายมันจะเป็นยังไง แล้ววาดหน้าผู้หญิงมันเป็นยังไงก็เหมือนกับชีวิตจริงของคุณอะที่ว่าเห็นผู้หญิงยังไงหน้าผู้หญิงก็ไม่เหมือนหน้าผู้ชายจริงปะ ก็ลองวาดดู สมมุติผมจะวาด หน้านี้ก่อน ผมจะก๊อปไว้2หน้า 4 โอเค หน้านี้ผมจะให้เป็นผู้ชายคุณผู้ชายนะ ผมจะวาดไป ผู้ชายมันจะมีทริคในการวาดไม่ยาก คือผู้ชายจะไม่จำเป็นต้องมีขนตา ถ้ามีขนตาปุ๊บมันจะกลายเป็นผู้หญิงเลย แค่นี้ก็เป็นผู้ชายแล้ว แล้วก็ผู้ชายจะมี คิ้วที่หนากว่าผู้หญิง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะพลิกแพลงว่าผู้ชายคิ้วบาง มันดูเท่ดี มันดูเป็นผู้ชายหน่อมแนม ซึ่งสมัยนี้ฮิตกันมากในอนิเมะทั่วไป สังเกตดีๆ แทบทุกเรื่องเลย ลบนี้ไปก่อน เดี๋ยวดูนะผมผู้ชายจะกลายเป็นผู้หญิง หน้านี้แหละ หน้านี้หน้าผู้ชาย ผู้ชายหน้าเคะตามแบบฉบับที่ผมชอบวาด ถ้าเปลี่ยนผู้หญิงก็หนึ่งเลยคุณต้องมีขนตา คุณเติมขนตาไปเลย คุณเติมยังไงก็ได้ของคุณ เติมได้เต็มที่ ขนตาผู้หญิง คุณลองคิดถึง มาสคาร่า ปัดกัน 7-8 ชั้น ยาว ยาวพันคอ คนตายได้ คุณยังปัดกันได้ คุณเติมให้ตัวการ์ตูนแค่นี้ คุณก็เติมไม่ยากหรอก เห็นไหมครับ รู้สึกถึงความแตกต่างไหม ขนตาเติมขนตาช่วยได้ ต่อไปไปที่สัดส่วนละ สัดส่วนของผู้หญิง จะประกอบไปด้วยเส้นโค้ง โค้ง โค้ง แล้วก็โค้ง โค้งได้อีก โค้งไปเหอะ ยังไงมันก็เป็นผู้หญิง ถ้าผู้หญิงไซส์ ใช้เส้นเหลี่ยมๆแข็งๆนะ คุณจะนึกถึง Street Fighter ผู้หญิงบ้าพลัง ใส่ คอก่อนเลย คอก็ เส้นต้องไม่ตรง ในฐานะผู้ชาย จะดูแข็งดูตรงนะครับ วาบ เราจะเห็นได้หลายแบบและผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เขาวาดกัน บางทีก็จะเป็น ไหล่แบบนี้ มันไม่ใช่ไหล่มาตรฐานหรอก แต่มันเป็นไหล่ที่ว่าดูแล้วมัน เป็นผู้เป็นคนมากกว่ารูปอื่น ลองนึกถึงว่าถ้าคุณวาดโลลีปุ๊บ มันจะกลายเป็นอย่างนี้ สมมตินี่หน้าโลลีนะ ตาโตๆหน่อย ปะ แล้วคุณวาดคอโลลิ มันจะเป็นเด็กคอเล็กๆ โลลิโลลิคอน แล้วคุณจะเห็นไหล่ของเด็กคนนี้ที่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ คุณรู้สึกเหมือนมันน่าทะนุถนอมไหม เหมือนเด็กที่แบบว่าอ่อนแอจนแบบว่าแค่โดนนิ้วดีดปุ๊บกระดูกหักเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็จะเป็นผู้หญิงออกแนววัยรุ่นวัยรุ่นโตหน่อย เพื่อไม่ให้การเสียเวลาวงเล็บ เปลืองฮาร์ดดิสก์ หมดไปกิกหนึ่ง เราจะมา เริ่มต้นทรวดทรงต่อไปนะครับหนึ่งคือทรวดทรงองค์เอว แห่งความโมเอะ อะไรวะ เดี๋ยวค่อยดู ทรวดทรงองค์เอว เราจะมาเริ่มจาก ไม้กระดาน ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เส้นโค้งครับ นาฬิกาทราย นาฬิกาเบี้ยวไปหน่อย ช่างมัน นี่แหละครับทรวดทรงผู้หญิงที่แท้จริง อย่างนี้เลยดอกจันเลยครับ ดอกจันไว้เลย คุณวาดคุณต้องใช้ทรวดทรงนี้ ทรวดทรงนี้เป็นทรวดทรงของโลลิคอนครับ ทรวดทรงไม้กระดาน แต่ต้องเป็นไม้กระดานที่มีเอวนะ ถ้าไม่มีเอวมันก็เป็นผู้ชายไปแล้ว แต่ผู้ชายเดี๋ยวนี้เขาอัปเกรดไปแล้ว ผู้ชายมีเอว ซึ่งผมก็ติดเหมือนกัน มันจะเป็นอย่างนี้นะ ทรวดทรงมันคือ นมนะครับ นมจะต้องอยู่ตรงนี้ นมจะอยู่ห่างจากอีช่องไหปลาร้านี่นิดเดียว คือมันจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นความจริงมันจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าเราจะแบบเป็นการ์ตูนเนาะ มันอัปเกรด มาแค่นี้พอ น่ารักน่ารัก บอกไว้เลยกฎเหล็กห้ามนะครับ ห้ามวาดออกมาทั้งยวงอย่างนี้ เพราะอะไรน่ะเหรอ มันจะเหมือนกับลูกมะพร้าวที่ติดอยู่บนต้นไม้อะลูก คือถ้าไม่เจ๋งจริง มึงอย่าเพิ่งวาด ใส่แค่นี้พอ เพราะไงหัวนมมันต้องอยู่นี่เห็นไหม แค่เนี้ย ไม่ยากใช่ไหม แต่ผมจะเอาหัวนมออกนะครับ เพื่อเป็นการ มันเป็นการขัดศีลธรรมมาก เดี๋ยวจะกลายเป็นกระทู้เรท ตรงนี้ เป็นจุดที่พวกที่บ้าคลั่งอนาโตมีมันมักจะว่านะครับ ว่าผู้หญิงเหี้ยอะไรมีเส้นตรงกลางนี้ด้วย คำตอบครับเพื่อความเซ็กซี่ แล้วใส่สะดือลงไป คุณจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ดู เพรียวจริงไหม แล้วคุณลองมาเทียบกัน ถ้ามันมาแค่นี้ มันเหมือนกับว่าเป็นอีอ้วนที่ไหนมาเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าตัวละครอ้วนขึ้นใช่ไหม แล้วก็ใส่ไป จำกัดพื้นที่ตัวละคร สะดือ ตั้งแต่สะดือนี่คือช่วงเอวนะครับ แล้วพอหลังจากนี้จะเป็นสะโพก ตระกูลสะโพก สะโพกต้องผาย scale สะโพกขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับนมลูก นมยิ่งใหญ่ สะโพกยิ่งกว้าง แม่พันธุ์ของลูกเนี่ยแหละ ตรงนี้ก็จะเป็น นี้ เป็นเหมือนลูกศร ปึ๊บ คุณไม่ต้องจำเป็นต้องวาดละเอียดมากเพื่อความไม่ติดเลทนะครับ เราก็เติมเส้นขั้นไป เติมตูดไป ใส่ขา ขาผู้หญิงกับขาผู้ชายก็ไม่เหมือนกันอีก ขาผู้หญิงเป็นอย่างนี้ แต่ขาผู้ชาย มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ผู้ชายนะ คุณสังเกตผมจะวาดเร็วๆมาก เพราะผู้ชายวาดง่ายมาก นี่ปุ๊บ ผู้ชายก็มีเหมือนกัน ปึ๊บ หัก หัก ปึ๊บ จะวาดยวงอะไรก็ช่างคุณ ขาผู้ชายจะเป็นอย่างนี้ คุณจะรู้สึกถึงความเค้กของเขาแล้วใช่ไหมที่ว่า เขาดูเหลี่ยมแต่ยังไงเขาก็ยังดูอ่อนแอเป็นผู้ชายเค้กในใจผม เป็นอย่างนี้ผู้ชายเห็นไหมผู้หญิงจะโค้งผู้ชายจะเหลี่ยม นี่แหละสัดส่วนง่ายๆส่วนผมคุณไม่ต้องไปพูดถึงจะทรงอะไรมันก็ไม่ได้จำเป็นว่ามันจะเป็นผู้หญิงเสมอไป เดี๋ยวนี้ผู้ชายแต่งหญิงเยอะแยะ ผมยังแต่งเลย คอสเพย์อย่าไปคิดมาก ทรงผมทรงเดียวกัน แต่สัดส่วนพวกนี้มันทำให้รู้สึกว่ามันแตกต่างจริงไหม ดูไม่ยาก ปึ๊บดูให้ชัดๆอีกทีหนึ่ง เหลี่ยมกับโค้งแล้วเหลี่ยมกับโค้ง ของแถมคือผมจะสอนสัดส่วนโลลิคอน โลลิคอนต้องประกอบไปด้วย 1 หน้ากลมๆ 2 ตาโตๆ ตาโตๆนะตาโตๆหนูยิ่งวาดโตเท่าไหร่มันยิ่งดูน่ารักมากขึ้นเท่านั้นแต่ว่าอย่าให้มันโตเต็มหน้ากระดาษหน้าตัวละครก็พอ3 จมูกจุดพอ 4 ปากสูงๆหน่อย ปึ๊บคุณรู้สึกถึงความน่ารักของเขาหรือยัง ถึงผมจะวาดดูเละๆแต่เขาก็ยังดูน่ารักเห็นไหม ปึ๊บ เป็นไงล่ะ สัดส่วนคอเขาจะเล็กๆไหล่เขาจะห่อๆน้อยๆไหล่เขายังไม่เกินหน้าเลยเห็นไหม เท่าหน้าเป๊ะเลยเนี่ยแหละโลลิ นี่แหละสัจธรรม ปึ๊บ สัดส่วนเขาจะไม่ค่อยโค้งมากเขาจะแบบออกป้านๆเหมือนเด็กอ้วน ปั๊บ วาดเข้าไป ไม่ต้องไปวาดให้มันแบบดูอนาโตมีมาก เด็กยังไงมันก็ต้องดูน่ารักอยู่วันยังค่ำ ปึ๊บมาเติมตีน เด็กยิ่งวาดให้ตัวดูป้อมๆเตี้ยๆกว้างๆปุ๊บเด็กมันจะยิ่งน่ารักนะครับนี่คือทริคที่ผมจะสอนในการวาดโลลิวันนี้ ความจริงสอนว่าผู้หญิงแต่มันกลายพันธุ์ไปได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เราจงใจเชิญชวนให้ทุกคนมาเป็นโลลิคอนครับ มันเป็นสัจธรรมของโลกนี้แล้ว เรามากินเด็กกันเถอะ บทเรียนวันนี้ก็จบกันง่ายๆเท่านี้เนาะ กินไปหลายนาทีทุกคนอาจจะเบื่อเหมือนกันเอาไว้มี request ใหม่ปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาอัปโหลดให้ใหม่นะครับโอเคครับสวัสดีครับ